สวัสดีครับพบกันคือเก่าครับกับช่องคนเดินดงเลาะป่าเนาะ มื้อนี้พานกต่อตัวใหม่ ออกต่อนะครับ จัดเชลยเสียงน้อย ผู้ฮ้องๆครับโตนเร็วขนาดครับมื้อนี้ เอา รับชม รับฟังกันได้เลยครับ
ฮะ นี่แหละ
ยังได้ฟังคักอยู่ ไปเสียงผู้กะไกลดิ
หาต้นไทรยากแล้วเนาะ
เข้ามาแล้วครับผม เข้ามาแล้ว เสียงน้อยครับ เรียบร้อยครับผม ครับผม ถืกแล้วมันก็ยังกุมจิกนกป่าอยู่ครับ นกตัวนี้ใจครับผม นกต่อตัวนี้เนาะ นกต่อตัวใหม่ของผมนี่ ใจขนาดมันครับ มันเบิ่งมันป้อนหัวไปจิกเขา มันครับ ลีลาดีครับ เว้นช่องว่างให้นกป่าคูหลายกว่านกต่อเนาะ ถือว่าผ่านครับ นกต่อ
เป็นตาใจคุโลเนาะ โดดความหน้าความหลังเนาะ บ่ได้ที่เนาะ มันสมสิลงแต่ที่แรกพุ้นว่า
ได้แล้วครับผม ต่อตัวไม่จัดให้แล้วครับแต้มหนึ่งเสียงหน่อย โอ้ย หน่อยคู่งอเลย โอ้ดีครับจูบใส่นกต่อเลยนกตัวนี้ ต่างเสียง หน่อยแห้งเนาะ ตัวนกตัวเนาะ โอเคครับ ใช้เวลาไป16 นาทีเนาะ ข้ามคน ดักแดง โอ้ข้าม เก็บจอดกันเนาะอยู่คนเนาะ เสียงหน่อยครับนกตัวนี้ครับ นะครับจัดให้แต้มหนึ่งครับผม เสียงใหญ่เฮาเนาะ ผมสวัสดีครับตัวนกมันหมานครับ